สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สถานีตรวจอากาศรายงานว่าอุณหภูมิในพื้นที่บางส่วนของไซบีเรียมีอุณหภูมิดิ่งติดลบแล้ว 50 องศาเซลเซียส ในขณะที่พายุหิมะปกคลุมกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ส่งผลให้หลายเที่ยวบินอย่างน้อย 60 เที่ยวบินต้องหยุดชะงักเนื่องจากพายุหิมะจากสภาพอากาศฤดูหนาวได้ปกคลุมทั่วรัสเซีย โดยเฉพาะบริเวณรันเวย์เต็มไปด้วยหิมะจำนวนมาก ตามการรายงานการมาถึงเร็วของสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัดดังกล่าวควบคู่ไปกับการละลายของชั้นดินอย่างต่อเนื่องยิ่งทำให้เกิดภาพที่น่ากังวลของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกที่ไม่อาจคาดเดาได้ นักพยากรณ์อากาศคาดว่าอุณหภูมิของเมืองจะลดลงเหลือประมาณ-18 องศาเซลเซียสในปลายสัปดาห์นี้ นอกจากนี้ในเมืองโอมยาคอนเป็นพื้นที่ชนบทของประเทศรัสเซียมีอุณหภูมิดิ่งติดลบถึง 56 องศาเซลเซียส โดยนักพยากรณ์ชาวรัสเซียได้ออกมากล่าวว่า ในเมืองโอมยาคอนจะรู้สึกได้ว่าอุณหภูมิที่สัมผัสได้นั้นอาจมากกว่า-60 องศาเซลเซียสเมื่อพิจารณาจากลมและความชื้นด้วยแล้วจากการรายงานโดยปริมาณหิมะที่ใหญ่ที่สุดได้พบเห็นเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมาจากพื้นที่ของกรุงมอสโกที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะหนากว่า 35 เซนติเมตรในเวลาเพียงวันเดียว